สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ PATTA Nail & Cafe สายมูที่เดียวในไทยที่เชื่อมระหว่างดวงกับสีทาเล็บ เพื่อเสริมสิริมงคลในหน้าที่การงานต่างๆ เรามาเปิดไพ่เช็คดวงกันค่ะ topic วันนี้ของเราก็คือ ความในใจ ที่เขาไม่เคยบอกคุณ เพื่อนๆตั้งจิตให้นิ่งนะคะ แล้วเลือกไพ่ได้เลย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณก็คือ เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัว และฟังเขาบ้างในเรื่องของความรัก อยากให้คุณใจเย็นลงบ้าง อยากให้คุณปล่อยวาง กับอดีตบ้าง และที่ผ่านมาขอให้มันแล้วกันไป เวลามีปัญหา อย่าลื้อฟื้นขึ้นมาอีกเลย เพราะเขาเหนื่อยที่จะทะเลาะกับคุณแล้ว การงาน อยากให้มีสติกับการทำงาน คิดให้รอบคอบ วางแผนให้ดี การใช้ชีวิตจะง่ายขึ้น ด้านโชคลาภ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ถือว่ามีอยู่รอบตัว มีเทพคอยช่วย และพรจะสำเร็จ แนะนำให้ไปขอพร กับพระพิฆเนศ ปาง สีชมพู สิ่งที่ควรระวัง อยากให้มีสัจจะ รักษาคำพูด และจะได้เป็นลูกรักของเทวดา คนวันจันทร์นั้น นับว่ายังเป็นคนมีบุญ รวมๆแล้ว ถือว่าดี ด้านความรัก การงาน โชคลาภ สุขภาพ ถือว่ายังอยู่ที่ 80% คนที่เกิดวันอังคาร ความในใจที่เขาอยากบอกคุณ ถ้าด้านความรัก ลองให้เขาเป็นผู้นำดู ถ้าเป็นผู้ชาย เขาอยากเป็นผู้นำ เขาอยากเป็นหัวหน้าครอบครัว เพราะเขามีความหนักแน่น สามารถพาครอบครัวไปได้ดี แต่ถ้าเป็นผู้หญิง จะเป็นคนเด็ดขาด แต่อ่อนไหวง่าย ด้านการงาน ถ้าเป็นผู้ชาย งานจะหนัก และอยากให้ลูกน้องเชื่อฟัง ถ้าเป็นผู้หญิง อย่าจุกจิกจู้จี้จนเกินงาม จะทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งได้ ด้านโชคลาภ คนวันอังคารยังไม่ค่อยมี ด้านสุขภาพ ให้ระวังเรื่องกระดูก ข้อเท้าพลิก ข้อมือพลิก หรือปวดตามข้อ พื้นดวงของคนวันอังคารนั้น ถือว่าโดดเด่นไปทางเรื่องการงานซะมากกว่า เป็นผู้นำได้ดีค่ะ โอเค สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ทั้งพุธกลางวัน และพุธกลางคืน วันพุธกลางวันนั้นสำหรับความรัก คุณมีอะไรในใจหรือเปล่า ลองหันหน้าคุยกันสิ ลองพูดความในใจ ว่าอยากให้คนรักของเรานั้น ปรับเปลี่ยน หรือแก้ไขตรงไหนไหม ลองเปิดใจคุยเลย บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เรากลัว อาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับที่เราคิดไว้ก็ได้ ด้านการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้น เหนื่อยหน่อยนะ แต่จะผ่านไปได้ งานใหม่เข้ามาเรื่อยๆ งานเก่าก็ยังไม่เสร็จ ค่อยๆทำ ค่อยๆคิด ให้มีสติ เราจะได้มีข้อเสียน้อยลง ด้านโชคลาภของคนที่เกิดวันพุธกลางวันไม่แนะนำให้เสี่ยงโชค เพราะคุณไม่มีเลยณช่วงนี้ ด้านสุขภาพให้ระวังไมเกรน ส่วนข้อควรระวัง มีสติ วันพุธกลางคืน ด้านความรัก ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเรานั้นทำสิ่งไม่ถูกไม่ควร ให้รีบบอกคนรักของคุณทันที ก่อนที่เขาจะรู้เอง ด้านการงาน ให้คิดไตร่ตรองให้มาก และวางแผนสำรองไว้ คุณอาจจะได้เปลี่ยนงาน ภายในปีนี้ ด้านสุขภาพ ให้ทำใจนะ จะมีเรื่องการสูญเสียภายในครอบครัว ข้อควรระวังนะ ระวังความคิดของตัวเอง อย่าคิดมาก อย่าฟุ้งซ่าน ถ้าเป็นไปได้ หัดนั่งสมาธินะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะ ด้านความรัก ไปได้ดี มีสองคนที่ต้องเลือก ถ้าถามว่าเลือกตอนนี้ไหม ตอนนี้ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องเลือก ถ้าคิดถึงเรื่องธุรกิจ ให้คิดว่าอีกคนได้ประโยชน์อะไร และอีกคนให้ประโยชน์อะไร ยังไปกันได้ ด้านการงาน ถ้าคุณมีสติ คุณจะชนะทุกอย่าง และงานที่เข้ามาจะดูง่ายทันที แต่ถ้าไม่มีสติ คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย ด้านโชคลาภ ไปขอกับปู่ศรีสุทโธ หรือ ปู่อนันตนาคราช ข้อควรระวัง อย่าไปพลั้งปาก แช่งหรือด่าใคร เพราะมันจะเป็นไวใน3วัน7วัน ซึ่งนำพามาเป็น ปัญหาของตัวเรานั่นเอง กรรมหยุดได้ ถ้าเราไม่ทำต่อ ให้ใช้คำว่าช่างมัน และปล่อยวางให้ได้ ยิ่งไปแช่งเขา เขาก็ยิ่งแค้นเราเท่านั้น แนะนำให้สวดมนต์ อ่านหนังสือ หรือหมั่นทำสมาธิ และเข้าวัด หรือถือศีล ถ้าเป็นไปได้คนวันพฤหัส ไปถือศีลแปดที่วัดป่า ที่ไหนก็ได้ จะได้โชคใหญ่กลับมา คนที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์นี้ดีมาก ด้านความรัก สมหวังทุกประการ เป็นช่วงที่หวาน และมีความสุข ทำอะไร ก็ดีไปหมด ด้านการงาน ก็โดดเด่น ด้านคู่ครองก็สมกัน ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้นกเป็นนก ด้านโชคลาภก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ให้อด ไม่ให้อยาก พอใจในสิ่งที่มี สุขภาพถือว่าดีมาก แข็งแรง 100% ข้อควรระวัง ไม่มีอะไรจะเตือน วันศุกร์ถือดีอยู่ คิดการสิ่งใด หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ทำได้เลย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ความรักให้ระวัง เรื่องทะเลาะเบาะแว้งและมือที่สาม ถ้าเป็นผู้ชาย ให้ระวัง ชายผิวเข้ม จะเข้ามาเกี่ยวแฟนของคุณ ถ้าเป็นผู้หญิง ให้ระวัง สาวผิวขาว จะเข้ามาทำลายความรักของคุณ เรื่องงาน อยากให้มีสติ เพราะคนวันเสาร์เครียดกับเรื่องความรักมาก ถ้ายิ่งเป็นผู้หญิง ยิ่งมีแต่ความเครียดเรื่องความรัก เรื่องงานไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็นผู้ชาย เรื่องงานนั้นระวังจะมีอุบัติเหตุ เรื่องโชคลาภ คนวันเสาร์นั้น ไม่มี ข้อควรระวัง ถ้าเป็นผู้หญิง ให้คิดก่อนพูด ถ้าเป็นผู้ชาย ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุจะมีเลือดตกยางออก ไม่มากก็น้อย ของคนวันเสาร์จะหนักไปทางเรื่องความรัก ถ้าคนมีคู่ครองแล้ว พยายามประคับประคองกันให้ตลอดรอดฝั่ง ให้ผ่านพ้น ช่วงกลางปีไปให้ได้ แต่ถ้าคนที่ดูใจกัน ให้พยายามอธิบาย และมองกันให้ลึกๆนานๆ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่อยากบอกว่า ด้านความรักนั้น แฟนของคุณถ้าเป็นผู้หญิง เขาอยากสร้างครอบครัวนะ อยากมีลูกด้วยกัน อยากอยู่กับคุณไปนานๆ ถ้าเป็นผู้ชาย เขายังอยากโฟกัสที่งานก่อน ยังไม่อยากสร้างครอบครัว การงาน มีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ แต่ผ่านไปได้ จบเรื่องนั้น มาเรื่องนี้ เรื่องนี้ยังไม่ทันจบเรื่องใหม่เข้ามา แต่คนวันอาทิตย์ผ่านไปได้ ด้านสุขภาพ ให้ระวัง เกี่ยวกับข้อเท้า ถ้าเป็นผู้หญิง น้ำหนักตัวมาก หมั่นออกกำลังกาย ถ้าเป็นผู้ชาย ต้องไปออกกำลังกาย ก็ให้ระวังเรื่องข้อเท้าพลิก ด้านโชคลาภ แนะนำให้ไปขอพลัง จากท้าวเวสสุวรรณ ขอพลังขอเปิดบุญ จากท่าน เคล็ดลับการขอพลังบุญ ให้เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดและที่อยู่อาศัย พูดให้ชัดเจน และบอกท้าวเวสสุวรรณ ให้เปิดทรัพย์ เปิดบุญ เปิดโชค เปิดทางความสำเร็จให้กับตัวข้าพเจ้า และท่านจะสำเร็จทุกประการ หากเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์อะไร หรือต้องการให้เรามาเปิดไพ่ในหัวข้อไหน ก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะ ก่อนจากกันนะคะ พัทธาต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักผลิตภัณฑ์ทำเล็บจากแบรนด์ Badaga Thailand แบรนด์ ดีดิวดิเซตสีจากเกาหลี และ PATTA Nail & Cafe สายมูที่เดียวในไทย